สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่รีวิวสเปคราคาและความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทั้งในไทยและต่างประเทศถ้าใครชอบรถสวยๆเสียงเครื่องกระหึ่มกระหึ่มและการอัปเดตข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Bike ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Harley Davidson กับเจ้า สองพันยี่สิบห้า Harley Davidson Fat Boy รถครุยเซอร์ระดับตำนานที่ถูกอัปเกรดความเท่และสมรรถนะให้ล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์สไตล์อเมริกันแท้ๆเอาไว้เหมือนเดิม สำหรับเจ้า สองพันยี่สิบห้า Fat Boy รุ่นนี้ยังมาพร้อมดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ใครเห็นก็ต้องรู้เลยว่านี่คือ Harley Davidson Fat Boy ด้วยโครงสร้างรถแบบ Softail ให้ความรู้สึกแข็งแรงหนักแน่นบึกบึนตัวถังเป็นสีเมทัลลิกเคลือบันสุดหรูหูนพร้อมโลโก้ Harley Davidson สไตล์ใหม่ประทับอยู่ข้างถังน้ำมัน ไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงกลมขนาดใหญ่เสริมความดุดันด้วยบังโคลนหน้าหลังขนาดใหญ่ตัวเบาะนั่งเป็นแบบ solo seat นั่งสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดีตัวล้อเป็นล้ออัลลอยแบบ slick disc ขนาด สิบแปด นิ้วหน้ากว้างเสริมความเท่ให้ตัวรถดูแน่นเต็มๆมาพร้อมเครื่องยนต์ เอ็ม ไอ แอล ดับเบิลยู เอ ยู เค อี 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 ไอ จี เอช ที หนึ่งร้อยสิบสี่ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ให้แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สามพัน รอบต่อนาทีให้อัตราเร่งที่หนักแน่นมาพร้อมเสียงเครื่องยนต์สุดเป็นเอกลักษณ์ของ Harley Davidson ที่คนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริงต้องหลงรักแน่นอนระบบเกียร์ หก สปีดขับขี่ลื่นไหล รองรับการเดินทางทั้งในเมืองและระยะไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คอัพ telescopic ขนาดใหญ่ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวซ่อนใต้เบาะสามารถปรับความแข็งอ่อนได้ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ Harley Davidson Fat Boy สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มีให้เลือกหลายเฉดสีเช่นสีดำ Vivid Black สีเทาและ Silver Metallic สีแดง Red Rock และสีฟ้า Beer Blue Metallic แต่ละสีให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปมีทั้งความหรูดุดันและเท่แบบวินเทจผสมความโมเดิร์น สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ Harley Davidson Fat Boy สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามสีและออปชั่นเสริมต่างๆที่ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งกระเป๋าข้างหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ทางศูนย์ Harley Davidson Thailand มีให้เลือกอีกมากมาย ใครที่เป็นสาวกฮาร์ลีย์หรือกำลังมองหาบิ๊กไบค์ครุยเซอร์ดีๆสักคัน Fat Boy สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากด้วยดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นตำนานผสมเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งระบบไฟเลดเครื่องยนต์ Milwaukee Eight และระบบความปลอดภัยทันสมัยทำให้ขี่ได้ทั้งในเมืองและท่องเที่ยวไกลๆได้แบบสบายใจ ถ้าใครอยากสัมผัสตัวจริงสามารถแวะไปชมได้ที่โชว์รูม Harley Davidson Thailand ทุกสาขาหรือจะติดตามโปรโมชั่นพิเศษผ่านหน้าเว็บไซต์และแฟนเพจของทางศูนย์ก็ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ช่อง Auto Bike ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถบิ๊กไบค์ใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าต้องการปรับโทนหรือใส่ช่วงเสียงเอฟเฟกต์อะไรเสริมก็บอกได้นะครับ ผมจัดให้ได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการเลย